สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บเราอยู่กันมา3เทปแล้วนะครับ
นั่นเลยครับ คุณลูกค้าก็อยู่กับเรากันมา3เทปแล้วครับแหมก็
จริงๆเขาสนับสนุนเรามานาน6 เดือนเต็ม
ครับก็ขอบคุณ6 เดือนเต็มขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับเชิญครับ
คุณลูกค้าไปพักครับก็ให้คุณลูกค้าไปพักครับวันนี้ก็เรื่องของเราแล้วครับน้องใหญ่ครับ
ครับผม ก็ยังอยู่กับตู้ไมโครเวฟ
วันนี้ ใช่วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราไปทำหมูผัดน้ำมันหอยไมโครเวฟครับผม
ทำอะไรดีครับ อ๋อหม
ครับผมู
ผัดน้ำมันหอยไมโครเวฟนั่นเองครับผมเอาละครับมันก็มีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ หมูสับครับ
และนี่ครับ
ต้นหอมครับ
และนี่ครับ
กระเทียมครับ
และนี่ครับ
พริกชี้ฟ้าครับ
และนี่ครับ
น้ำตาลครับ
และนี่ครับ
ซอสหอยนางรมครับ
และ
ซีอิ๊วขาวครับ
นี่ของดีหายากโอ
จุกชมพูนี่ชม้พูนี่
ย ของดีหายากมากหายากมากหายากมากครับ
จุกชมพู จุกชมพูนี่ใครใครก็อยากดู
น้ำมันปาล์มครับเอาละครับ
ครับผม
ก็จับไมโครเวฟแล้วเรานี้เราก็จะมาทำกันให้ดู
ครับ คือเราจะเอาหมูมารวนก่อนครับ
ใช่นี่ครับก็
ต้มน้ำ
ใช่เมื่อกี้ที่มันอยู่ในตู้นี่ครับไอ้ฟุครับหน้าเหมือนดีเจเดย์ไหมครับเอาละครับก็นี่ก็ครับ
ครับผม ก็เอาหมูสับมารวนในน้ำร้อนครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มารวนไปให้หมูมันสุกเพราะว่า
ครับ
คือมันจะได้ไม่เหม็นคาวครับ
ครับอ๋อประมาณนั้นใช่ไหมครับผมก็ต้องรวน
ฮะ มันไม่เหมือน
medium medium
เนี่ยไม่เหมือนกับกระทะแล้วก็เทน้ำออกครับ
อ๋อ เทครับเทครับนี่ครับหมูก็ medium น้ำมัน
นิดนึง
เพื่อให้มัน
เอากลิ่นน้ำมันแล้วก็เอามันนิดนึงนะความมัน
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะแห้งแล้วนี่ครับ
ลงกระเทียมไปครับ
กระเทียมครับเราคลุกนี้เลยใช่ไหมและนี่ครับ
ใช่คลุกนี้เลยซอสซีอิ๊วขาวนิดนึง
ซีอิ๊วขาวครับและนี่ครับ
น้ำตาลนิดเดียว
มันก็แปลกๆนะครับทำอะไรไมโครเวฟและนี่ครับ
ซอสหอยนางรมลงไป
อะไรมันต้องเอาออกปรุงข้างนอกนะเอาเข้าออกเข้าออก
ใช่ เข้าออก
ครับผมคลุกไปมันก็อย่างเงี้ยครับก็มันก็หนุกดีครับแล้วนี่ทำอะไรครับ
ก็เทลงจานเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเวฟอีกรอบหนึ่งครับ
ประมาณครับ
ประมาณ2 นาที
2 นาทีครับ2นาทีเอาละครับกดครับ2 นาทีครับปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ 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 อ้าวเสร็จแล้ว
โอ้โหแม่งเร็วเกินครับ2นาทีครับแม่เจ้าแล้วนี่ก็
ใส่ต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปครับพี่เอก
ครับผมและ
ครับเสร็จแล้วก็เอาหมูที่เราผัดได้ในไมโครเวฟนะครับลงมาคลุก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 กับพวก
ครับ เปลี่ยนภาชนะอีกแล้ว
ใช่
โอ้คลุกกับผัก
ใช้เปลืองนะครับ
ครับผมครับโอ้โหขอคลุกและต้องไงต่อไหมครับน้องใหญ่ครับ
เสร็จแล้วเราจะให้ความร้อนกับผักเพื่อให้กลิ่นของผักแล้วก็พริกออกมานิดนึงประมาณ15วิก็พอครับ
อ๋อโอเค 15วิครับผมจะกดนะครับปึ๊บ15วิปึ๊บโอ้โหแม่เจ้าครับ2 นาทีกับ15วินี่นับ1ยังไม่ถึง3 เอาละครับคลุกดูคลุกไปคราวนี้ก็
15 วิ เสร็จแล้ว 2 นาที โอเคครับ เทใส่จาน
เทใส่จานอีกจานแล้วเหรอครับ
ใช่
นี่มันกี่ใบแล้วครับน้องใหญ่ครับ
3เข้าไปแล้วครับ
โอ้ล้างจานเองป่ะครับเนี่ย
ก็ ไม่ครับ
แล้วครับแล้วนี่ก็คือหน้าตาของ
หมู
น้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยไมโครเวฟเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ในไมโครเวฟอาจื้ย นี่หน้าตาครับ
เห็นไหมมันก็ดูดีนะพี่เอก
ดูดีนะ ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวชิมละมาละมาละชิม
พี่เอกคิดว่ายังไงครับเรื่องทำ
มันเสียเวลาครับเอาเข้าออกเอาเข้าออกครับถ้าใจพี่เอกนะครับคิดว่าทำในกระทะดีกว่าผัดทีเดียวเลยมัน
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะได้กลิ่นกระเทียมนะกลิ่นเจียวกระเทียมหอมๆนะกลิ่นไฟกลิ่นอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ยายออกอะไรนะโชว์หญิงเลยนะ
ใช่ใช่เวลาเราไปอยู่แบบไปเที่ยวบ้านสาวอยู่คอนโดนะโชว์สาว
อ๋อ เอ้ย อ๋อบ้านน้องมีไมโครเวฟเลยเดี๋ยวพี่ทำให้พี่ทำได้นะโอ้นี่ครับ
ใช่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูอะไรอย่างนี้เป็นไง
พี่เอกว่านะครับกลิ่นในกระทะเนี่ยมันจะได้กลิ่นพวกไฟเฟยอะไรเงี้ยกลิ่นมันจะหอมกว่า
รสชาติ ครับผม
แต่ในไมโครเวฟเนี่ยรสชาติก็อร่อยไหมก็อร่อย
อร่อยแต่มันก็ขาดอะไรไปนิดนึง
แต่อาจจะขาด ประมาณขาดกลิ่นขาดลายไปครับก็
ใช่ แต่ด้วยพื้นที่จำกัดไงต้องสาวนะ
ครับ ใช่ครับแต่น้องใหญ่คิดว่าก็เอามันมาทำอาหารบ้าง
ครับ
ก็ได้นะครับ
อย่าอุ่นอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมันจะเหงาให้มันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ ครับผม สรุปว่าเป็นไงครับพี่เอก
สรุปว่าเยี่ยมครับเยี่ยมครับโอ้ยัทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยครับกูเนี่ยเอ้ย่
เยี่ยมคร บเยี่ยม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  นี
ไอครับไอครับ
อะไรครับ